สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ฝากกดติดตามให้ช่องน้องใบเตยพารวยด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาชมองค์ที่หนึ่งกันเลยนะคะ เดี๋ยวหนูซูมแป๊บนึงนะคะพี่ๆ องค์ที่หนึ่ง สมเด็จสวยๆเลยพี่ๆ สนใจแอดไลน์มาได้เลยนะคะ องค์ละ200 บาท ต่อไปองค์ที่สอง เหรียญหลวงปู่ภูค่ะพี่ๆ สวยๆเลย ต่อไปองค์ที่สามนะคะ พระอุปคุต สวยๆเลยพี่ๆ เนื้อดีมาก ต่อไปองค์ที่สี่นะคะ พระกิ่งเลี่ยมสวยๆเลยค่ะพี่ๆ นี่นะคะ สวยๆเลย ต่อไปองค์ที่ห้านะคะ เหรียญหลวงปู่ทวด สวยๆเลยค่ะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่หกนะคะ เหรียญหลวงพ่อพัด สวยมากเลยพี่ องค์ละ200 บาท ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ สนใจแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ต่อไปองค์ที่แปดนะคะ หลวงปู่ทวด พี่ขออภัยนะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่เก้านะคะ เหรียญไม่ทราบที่เลยพี่ขออภัย สวยๆเลยค่ะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่10นะคะ เหรียญหลวงพ่อพัดค่ะพี่ๆ สวยๆเลย ต่อไปองค์ที่11นะคะ รูปหล่อไม่ทราบที่ค่ะพี่ๆ ขออภัย แต่สวยมากเลยนะคะพี่ๆ สนใจแอดไลน์มาได้เลย ต่อไปองค์ที่12นะคะ เหรียญท้าวเวสสุวรรณ สวยๆเลยค่ะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่13นะคะพี่ๆ หล่อโบราณหลวงพ่อเพชร สวยๆเลยค่ะ ต่อไปองค์ที่14นะคะ หล่อโบราณหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆ สวยๆเลย นี่นะคะ ต่อไปองค์ที่15นะคะ เหรียญหลวงพ่อพิษ สวยๆเลยพี่ๆ ต่อไปองค์ที่16นะคะ รูปหล่อพระพุทธชินราช สวยๆเลยค่ะพี่ๆ องค์ละ200 บาทเอง สนใจแอดไลน์มาได้เลยนะคะ องค์ที่17นะคะ กิ่งไม่ทราบที่ค่ะพี่ๆ สวยๆเลย ต่อไปองค์ที่18นะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่19นะคะ พระปิดตาไม่ทราบที่ สวยๆเลยพี่ๆ ต่อไปองค์สุดท้ายนะคะ องค์ที่20ล็อกเก็ตหลวงพ่อแผนค่ะ สวยๆเลยพี่ๆ สนใจแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ชอบหรือสนใจแอดไลน์โทรเบอร์หาน้องได้เลยนะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องใบเตยด้วยนะคะ EP หน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ